สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนบัตรคนจน เปิดเงื่อนไขและแบบฟอร์ม ลงทะเบียนรอบใหม่ต้นปี หกสี่ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เกี่ยวกับมาตรการบัตรคนจนนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่แล้วนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นต้นปีหน้านี้นะครับ ในวันนี้ผมก็เลยนำแบบฟอร์มแล้วก็เงื่อนไขที่จะใช้ในการเปิดลงทะเบียนในปีหน้านี้นะครับ ให้ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ จะได้เตรียมตัวเตรียมใจนะครับ ว่าจะต้องให้ข้อมูลอะไร หรือจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรในการสมัครมาตรการบัตรคนจนในครั้งใหม่นี้นะครับ เป็นข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับ ประชาชาติธุรกิจออนไลน์ บัตรคนจนเปิดเงื่อนไขแบบฟอร์มลงทะเบียนรอบใหม่ต้นปี หกสี่ เป็นข่าวของวันที่ สอง ธันวาคม หกสาม นี้นะครับ หลังจากที่นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาเงื่อนไข ส่วนสวัสดิการที่เคยได้รับก็จะได้รับเหมือนเดิม แต่จะมีเพิ่มเติมหรือไม่นั้น ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนพิจารณาถึงรายละเอียด สรุปง่ายๆนะครับ มาตรการบัตรคนจนในรอบใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ไม่มีคำว่าน้อยลงแน่นอน มีแต่จะมากขึ้นหรือไม่เท่านั้นเองนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบส ครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีมติเห็นชอบมาตรการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสี่ ล้านคน เสนอโดยกระทรวงการคลังขยายระยะเวลาเพิ่มจำนวนเงินพิเศษอีกคนละ ห้าร้อย บาทอีก สาม เดือน ก็คือมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นกัน สรุปก็คือรวมกันแล้วจะเท่ากับ หก เดือนนะครับ ถ้านับจากเดือนตุลาคมที่ผ่านมา นี่นะครับ เงื่อนไขการลงทะเบียนรอบใหม่ก็คือจะต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ว่างงานหรือมีรายได้ส่วนตัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี และไม่มีทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากธนาคาร สลากออมสิน สลากธกส พันธบัตรรัฐบาล และตราสารหนี้ หรือถ้ามีทรัพย์สินดังกล่าว จะต้องรวมกันได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท รายได้ต่อครัวเรือนเป็นตัวประกอบในการพิจารณา ถ้ามีรถยนต์จะถูกนำมาพิจารณาแต่ถ้ามี สองถึงสาม คันจะไม่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่นะครับแบบฟอร์มจะอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังนะครับถ้าเข้ามาในหน้าเว็บนี้นะครับก็คลิกที่ตรงคำว่าดาวน์โหลดนะครับปึ้งแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า แบบฟอร์มลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับปึ้ง นี่ก็จะขึ้นแบบฟอร์มนี้แล้วนะครับถ้าท่านจะดาวน์โหลดนะครับเลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับท่านจะโหลดใส่มือถือโหลดใส่คอมพิวเตอร์ก็แล้วแต่ท่านนะครับ โดยรายละเอียดในแบบฟอร์มจะมีประมาณนี้นะครับแบบฟอร์มลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐแบบลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐจะมีรายละเอียดต่างๆนะครับท่านสามารถโหลดมาแล้วก็มาดูในรายละเอียดได้นะครับว่าท่านจะต้องกรอกอะไรบ้างโดยข้อมูลสำคัญสำคัญก็จะมีเช่นสถานภาพการสมรส เช่นเป็นโสดสมรสหรือเป็นม่ายมีบุตรที่อายุไม่เกินสิบแปดปีกี่คนจำนวนนี้อยู่ระหว่างศึกษาจำนวนกี่คนทุกอย่างนี้คือข้อมูลสำคัญทั้งนั้นนะครับสภาพความเป็นอยู่เป็นอย่างไรท่านก็ กรอกลงไปนะครับสถานภาพในครอบครัวท่านเป็นหัวหน้าครอบครัวมีสมาชิกครอบครัวไม่รวมตนเองกี่คนแล้วตรงนี้ก็สำคัญที่สุดนะครับว่ารายได้ทั้งสิ้นในปีห้าแปด ตรงนี้มันเป็นปีห้าแปดนะครับแต่จริงๆก็น่าจะใช้ได้ในปีที่จะถึงนี้นะครับเพราะว่าแบบฟอร์มนี้ได้มาจากในหน้าเว็บไซต์ของทางกระทรวงการคลังเองโดยตรงนะครับรายได้หมายถึงรายได้ของบุคคลผู้กรอกแบบฟอร์มนี้เท่านั้นในกรณีของครัวเรือนที่ประกอบอาชีพร่วมกันทั้งครัวเรือนเช่นทำการเกษตรร่วมกันและไม่สามารถแยกรายได้ออกมาเป็นรายบุคคลได้ ให้ถือว่ารายได้ของครัวเรือนเป็นรายได้ของหัวหน้าครอบครัวแต่เพียงคนเดียวถ้าใครเจอกรณีแบบนี้ก็จะเสียเปรียบนะครับอาชีพการทำงาน เห็นไหมครับจะมีว่างงานเจ้าของธุรกิจรับจ้างทั่วไปลูกจ้างทำงานในบ้านแม่บ้านตรงนี้ท่านก็สามารถดูจากในคลิปผมได้เลยนะครับหรือท่านจะโหลดมาดูเองในโทรศัพท์ของท่านก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์ด้วยนะครับเนี่ยมีบอกหมดนะครับว่าท่านทำอาชีพอะไรนะครับถ้าท่านเป็นข้าราชการพนักงานของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐก็คือจบนะครับไม่รอดอดแน่นอนแล้วก็ในส่วนนี้นะครับประเภทของทรัพย์สินทางการเงินมูลค่าณวันที่ลงทะเบียน เงินฝากธนาคารสลากออมสินสลากธกส สองพันธบัตรตราสารหนี้สามหุ้นสามัญหุ้นบุริมสิทธิ์หน่วยลงทุนในกองทุนสี่อื่นๆซึ่งตรงนี้ท่านก็น่าจะต้องลงตามความเป็นจริงไปนะครับถึงเวลาถ้าเขาตรวจสอบได้นะครับถ้าท่านมีหลายๆล้านก็ต้องโดนตัดสิทธิ์นะครับหรือถ้าเขาตรวจไม่เจอก็โชคดีไปนะครับถึงได้มีกรณีที่คนรวย แต่สมัครบัตรคนจนผ่านนะครับแต่บางคนคนจนสมัครไม่ผ่านก็เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แหละครับแล้วก็มีในส่วนของหนี้สินณวันที่ลงทะเบียนเป็นหนี้เงินกู้นอกระบบเท่าไหร่ ใช้ที่ดินเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันขายฝากหรือไม่ใช่ไม่ใช่เงินกู้นอกระบบเป็นหนี้บัตรเครดิตเท่าไหร่เป็นหนี้เพื่อการศึกษาเท่าไหร่เป็นหนี้เพื่อการเกษตรเท่าไหร่ เป็นหนี้เพื่อการอุปโภคบริโภคเท่าไหร่ หรือเป็นหนี้เพื่อซื้อบ้านและหรือที่ดินจำนวนเท่าไหร่การเป็นหนี้นี่ก็ถือว่าเป็นคนจนนะครับแต่ถ้าใครเป็นหนี้เยอะๆเป็นสิบล้านร้อยล้านนี่ก็ไม่น่าจะเรียกคนจนเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนจนก็ไม่น่าเป็นหนี้ได้มากมายขนาดนั้นระบบสวัสดิการด้านสุขภาพที่ได้รับในปัจจุบันกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองกองทุนประกันสังคมตรงนี้ท่านก็ต้องไปศึกษาดูเอาเองนะครับว่าควรจะกรอกยังไงนะครับผมก็คงแนะนำอะไรไม่ได้มากนะครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล แต่มีบางส่วนนะครับอย่างเช่นพวกเนี้ยถ้าท่านมีทรัพย์สมบัติมากๆก็น่าจะสมัครไม่ผ่านส่วนที่เหลือท่านก็ศึกษาดูกันเองนะครับว่าจะลงแบบไหนอย่างไรนะครับจริงๆการลงนี้จะว่าไปแล้วก็เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลเหมือนกันนะครับบางท่านมีเงินแต่ลงผ่านนะครับก็ไม่รู้เขาใช้วิชาอะไรนะครับถึงได้ลงผ่านส่วนหลายๆท่านที่เป็นคนจนจริงๆก็ลงไม่ผ่านมากมายก่ายกองนะครับก็ขอเอาใจช่วยทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านที่ ยากจนจริงๆนะครับขอให้ลงทะเบียนผ่านทุกคนนะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับวันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ